เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็ ผมว่าน่าชนะครับ
คิดว่าเราน่าชนะลูกไหนวันนี้
เขาเหยาะแยะเหยาะแยะ
คือเขาเดี๋ยวแย่แล้วเราดักสวยๆอย่างนี้เหรอ
ครับเราแทงแบบเน้นๆเลยครับ
ชัดเจนใช่ไหมฮะอ๋อเราเริ่มมั่นใจยกไหนว่าชนะแน่ๆตั้งแต่ยกไหน
ผมว่า เหลี่ยมๆมันผมก็ได้ทุกยกนะครับ
เหลื่อมๆทุกยกอะไรประมาณนี้
ครับ
อ๋อ
แต่ผมเหลี่ยมอยู่กิ๊กนึงเนี่ย
ยิกหนึ่งทุกแทบทุกยกอะไรประมาณนี้ความรู้สึกเรา
ว่าผมได้เน้นกว่า
แล้วตอนเต้นน่ะตอนนั้นน่ะเขาก็เต้นเราก็เต้น
เขาไม่น่าเต้นครับเขาน่าเดินเข้ามามากกว่า
<laughs> เขาไม่เต้นใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือมุมเรานะมุมเรามองอะนะ
มุมเรา
ครับ
อ๋อวันเนี้ยเหมือนเราเคยแพ้เขามาครั้งหนึ่งปะ
ครับ
วันเนี้ยกับวันนั้นอ่ะคิดว่าวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราต่อยดีกว่าคิดว่าวันนี้นะ
วันนี้ครับผม
เหมือนมาดีกว่าไฟต์ที่แล้วเนาะ ยังคาใจอยู่
ก็ยังคาใจ
อีกสักไฟต์ดีไหม
ผมว่าต่อยวันน่าจะมันกว่านี้
เออ
มันไม่ได้ตีเข่าผมว่าถ้าต่อยวัน
เปลี่ยนค่ายไหมเปลี่ยนค่ายไหมเทรนเนอร์ไม่ดีเลยนะที่นี่
น้ำหนักไหนดีที่เราถนัด
ก็117นะครับ
17วันนี้เท่าไหร่ อ๋อมีอัดฉีดไหมครับวันนี้
วันนี้มี60,000
โอ้โหเสียดาย60,000อยากจะขอโทษใครขอบคุณใครเชิญเลยครับ
ก็ขอขอบคุณป๋าชุ้งพี่เบียร์แล้วก็ อาจารย์บังแล้วก็อาจารย์เฉียบแล้วก็ ทุกๆพี่ๆน้องๆในค่ายทุกคนครับที่